วันนี้จะมาแชร์ความคิดเห็นให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ มีเพจดังเพจหนึ่งค่ะ เขาได้เขียนหัวข้อว่าถ้าเกิดเลือกได้ระหว่างมีเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่น หรือว่ามีเจ้านายเป็นคนเกาหลี ชอบเจ้านายจากประเทศไหนมากกว่ากัน ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อนะจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบมากมายเลยทีเดียวค่ะ มาดูของคนแรกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมีเจ้านายสองชาติเนี้ยขอเลือกเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยขอบอกเลยว่าเราเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการทำงานกับเจ้านายที่เป็นคนเกาหลีมาก่อนค่ะ เธอเรียกว่าคุณป้าเกา เธอเป็น manager ร้านซูชิในออสเตรเลีย ซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือยื่นขอลาล่วงหน้า 2 สัปดาห์ แล้วก็ขอลาเป็นเวลา 3 วัน เพื่อที่จะไปเที่ยวค่ะ พอคุณป้าเก่าเธอ approve กลับมาถึงก็ทำงานตามปกติ หลังจากนั้นค่ะ คุณป้าเธอจ้างคนใหม่มาเลย ไม่ได้มี notice อะไรมาแจ้งเลย แล้วก็ไม่ได้ถามอะไรด้วย เธอบอกว่าเรารู้สึกโมโหมากๆ และเราก็ไม่ยอมนะคะ ก็เลยแบบขอไปพูดตรงนั้นหน่อย แล้วก็ไปฟ้องด้วยว่าการทำงานแบบเนี้ยไม่ถูกต้อง และสุดท้ายค่ะ ก็มีกลุ่มที่เรียกว่า Fair Work มาตรวจสอบ แบบตรวจสอบแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ซึ่งเธอก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากตรวจสอบแล้วบทสรุปออกมาเป็นยังไง แต่เธอบอกแค่ว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ เวลาเกิดอะไรขึ้นอย่าไปยอม อะไรที่ไม่แฟร์อะไรที่แบบไม่ยุติธรรมสำหรับเรา ขอแนะนำให้ทำเรื่องร้องเรียนไปเลยค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างเจ้านายไทยกับเจ้านายญี่ปุ่น ขอเลือกคนญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยจากประสบการณ์ที่ได้ศึกษามาเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบไทยมากกว่าคนเกาหลี โดยมีบางคนนะคะบอกว่าตอนนี้ตั้งใจว่าจะไปฝึกงานตอนปี 4 แต่ว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น หรือว่าจะไปฝึกงานที่เกาหลีดี พอดีเรียนเอกภาษามา อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็บอกว่าสำหรับเกาหลีเนี่ยเรื่องเขาร่ำลือมานานแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกน้องเนี่ยเขาไม่มีทางยกตำแหน่งให้อย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าเขาจะไม่เอาลูกน้องของเขาเนี่ยให้เติบโตมากกว่าตัวเขาเองอย่างแน่นอน แต่ตรงกันข้ามสำหรับคนญี่ปุ่นที่มาทำงานต่างประเทศ เขาจะเข้มงวดกับการเติบโตมาก แต่ว่าเขาจะให้คะแนนเป็นไปตามความสามารถจริงๆ ถ้าเกิดใครเก่งแล้วก็รับรองว่าจะได้ยกระดับไปไกลมากเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เธอบอกว่าขอยกให้เจ้านายญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงที่เคยทำงานด้วย คนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆ นิสัยดีมากๆ แล้วก็น่ารัก ค่อนข้างจะเอาใจใส่พนักงาน แล้วก็เวลาแวะมาหาก็จะมีของติดไม้ติดมือมาตลอดเวลา เรียกว่ามาอยู่เมืองไทย แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมไทยมาด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าสำหรับเราเราคิดว่าตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าไปเจอเจ้านายแบบไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกน้องด้วยว่าเขาเป็นคนยังไง ซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยอาจจะแบบให้ตอบฟันธงไม่ได้ค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี ขอเลือกเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่นครับ แต่ว่าถ้าเกิดเลือกจริงๆ เอาเป็นแบบว่าดีที่สุดนะขอเลือกเป็นฝรั่งดีกว่า แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีให้ใครมาเป็นเจ้านาย ขอตอบแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าเป็นคนญี่ปุ่น เพราะว่าเราเคยทำงานร่วมหลายคนแล้ว รู้สึกว่าทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยดีกว่าเยอะเลย เขาสนใจในการพัฒนาตัวเองให้กับพนักงานด้วยนะ และที่สำคัญการมีระเบียบวินัย และก็ความสุภาพในการทำงานเนี่ยขอยกนิ้วให้คนญี่ปุ่นเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าขอเลือกเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่นครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่แบบมีพลังงานเยอะมาก แล้วก็ชอบเมืองไทย เวลาทำงานก็ทำงานจริงจัง แต่ว่าเวลาเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็โอ้โหสุดๆเลย เคยมีครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น เจ้านายก็เฮฮามาก มีการบอกให้เบ่งกล้ามโชว์ทีหนึ่งก่อนที่จะไปเริ่มงานด้วยครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าเคยทำงานกับเจ้านายญี่ปุ่นค่ะ คือเราต้องคอยดูแลตั้งแต่เรื่องเอกสาร เรื่องที่พักเรื่องรถประจำตำแหน่ง เรื่องโรงเรียนลูก รวมถึงเรื่องธุระของภรรยาของเขาด้วย เป็นเรื่องจิปาถะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทย หลายคนที่เคยเจอเนี่ย คนญี่ปุ่นจะซีเรียสมากเรื่องตรงต่อเวลา ซึ่งเป็นกันทุกคนค่ะ เรียกว่าเรื่องเวลาเนี่ยจะต้องเป๊ะมาก แล้วก็เวลาทำงานเขาจะเอาจริงเอาจังมากเลย การตรวจงานเนี่ยจะเดินไปดูด้วยตัวเอง คนญี่ปุ่นเนี่ยเดินเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาประชุมเนี่ยจะแบบเหมือนกับทะเลาะกันเลยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ เป็นเพียงแค่คุยเรื่องงานเท่านั้น แต่ว่าพอออกจากที่ประชุมเนี่ยเดินคุยกันกระหนุงกระหนิงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดใครทำผิดพลาด ก็จะพร้อมขอโทษแบบไม่กลัวเสียหน้าเลยค่ะ บางคนเขาบอกว่าเป็นคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยนานๆบ่นๆด่าๆเป็นภาษาไทยได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดถึงเวลาปาร์ตี้แล้วก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคนญี่ปุ่นเมาเนี่ยแล้วก็โอ้โหไปสุดเลยค่ะ เรียกว่าเรียกกลับมาไม่ได้ต้องหิ้วปีกแล้วก็หลับกลางอากาศเลยนะคะ เรียกว่าลำบากคนขับรถมากๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามีรุ่นน้องเนี่ยไปเรียนต่อด็อกเตอร์ที่ญี่ปุ่น สาขาแนววิทยาศาสตร์อ่ะเขาบอกว่าโอ้โห การที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยนะ ต้องแบบกินเบียร์ย้อมใจทุกวันนะให้เรียนจนจบ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าถ้าเลือกระหว่างเจ้านายเกาหลีกับเจ้านายญี่ปุ่น ขอบอกว่าเจ้านายเกาหลีเนี่ยโหดกว่าครับ เพราะว่าเคยทำงานที่บริษัทเกาหลี เรียกว่าถ้าเกิดไม่พอใจแล้วก็ถึงเนื้อถึงตัวเลยครับ ทั้งที่อยู่เมืองไทยนะครับ ไม่ได้อยู่ในเกาหลี แตกต่างกับคนญี่ปุ่น ซึ่งเขาจะมีวิธีแนวทางที่ปฏิบัติต่อคนไทยที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่มีการถึงเนื้อถึงตัวอย่างเด็ดขาด อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าทำงานกับเจ้านายที่เป็นคนญี่ปุ่น เธอทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง บอกว่าเจ้านายญี่ปุ่นเนี่ยจะเคร่งเครียดแล้วก็จริงจังมากๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน ถ้าเกิดสั่งแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้น คือจะรับไม่ได้เลยก็คือเรื่องการไม่ตรงต่อเวลานี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าให้มารอจะต้องโดนสวดชุดใหญ่ แต่สำหรับเวลาพักผ่อนแล้วก็เรียกว่าเป็นคนละคนเลย คนญี่ปุ่นเวลาพักผ่อนก็จะแบบเต็มที่มากๆ ส่วนเวลาทำงานก็จะจริงจังมากๆเช่นกัน ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ บอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ย เป็นเจ้านายไต้หวันจะโหดที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบเกาหลีกับญี่ปุ่น เจ้านายเกาหลีก็จะโหดกว่าเจ้านายญี่ปุ่นอีก โดยเขาบอกว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยวัฒนธรรมการทำงานของเกาหลี เรียกว่าเคร่งเครียดมากๆ เพราะว่าเคยไปเวิร์กช็อปกับบริษัทหนึ่งเป็นเครือเกาหลี ดูผ่านๆเนี่ยรู้เลยว่าหัวหน้าเนี่ยจะมีสิทธิ์แบบเด็ดขาดมากที่สุด ขนาดวันลาป่วยยังไม่มีใครสามารถใช้ได้เลย จนถึงขนาดว่ามีเจ้าชายเยอรมันมาถามว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ลาป่วยกันเลยเหรอ สรุปก็คือมีคนป่วยค่ะ แต่ทุกๆคนที่ป่วยเนี่ยเขาจะบังคับให้ใช้วันพักร้อนแทน ไม่อย่างนั้นก็จะดูไม่ดี ซึ่งเขาบอกว่าเจ้านายเยอรมันเนี่ยฟังแล้วแบบอึ้งไปเลยค่ะ ส่วนเจ้านายไต้หวันเขาบอกว่าเรียกว่าโหดสุดๆ ถ้าเกิดว่าใครทำงานที่สั่งแล้วทำไม่ได้เนี่ย เขาจะเดินมาที่โต๊ะ แล้วก็บอกว่าให้เก็บของออกไปเลย เรียกว่าแบบสุดขนาดนั้นเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นเจ้านายญี่ปุ่นเนี่ยจะเข้มงวด แล้วก็เอาการเอางานมากๆ แล้วก็เขาจะเน้นในการพัฒนาคน เวลาทุ่มเททำงานเต็มที่ก็จะได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ส่วนถ้าเกิดเป็นเจ้านายเกาหลีแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเน้นงานอย่างเดียว แล้วก็เวลางานอะไรที่ได้หน้าเนี่ยเขาจะเอาเข้าตัวเองก่อน ส่วนลูกน้องแล้วก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเกิดใครเจ็บป่วยแล้วก็เขาจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เรียกว่าเจ้านายเกาหลีใช้ลูกน้องทำผลงาน แล้วก็หาผลประโยชน์เข้าตัว และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าถ้าเกิดมีให้เลือกแค่ 2 ประเทศระหว่างเจ้านายญี่ปุ่นกับเจ้านายเกาหลี ขอเลือกเป็นเจ้านายญี่ปุ่นครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีประเทศอื่นให้เลือกก็ขอเลือกประเทศอื่นนะครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ย มีรุ่นน้องเขาเคยไปฝึกงานค่ะ เคยไปฝึกงานที่บริษัทญี่ปุ่น แล้วก็ไปฝึกงานที่บริษัทเกาหลี ที่แหลมฉบังนี่แหละ เขาบอกว่ารุ่นน้องเขามาเล่าความโหดให้ฟัง สรุปง่ายๆนะ เจ้านายเกาหลีเนี่ยโหดกว่าเจ้านายญี่ปุ่นเยอะเลยทีเดียวแหละ ซึ่งการทำงานกับคนญี่ปุ่นหลักๆเนี่ยเรื่องเวลาจะต้องเป๊ะ งานออกมาจะต้องดี ถ้าพลาดก็จะต้องมีการบอกแล้วก็เปิดเผยออกมาว่าสาเหตุนั้นเพราะอะไร เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องการเหตุผล แต่ว่าถ้าเกิดรวมๆแล้วออกมาดี ก็จะไม่ได้ว่าอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าจะต้องรู้จักพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัว